เคยรู้ไหมว่ากล้วยบวชชี ธรรมดาธรรมดาจานหนึ่งแอบซ่อนเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองไว้ถึง สาม อย่าง ทำไมเมนูหวานหอมชวนสบายใจนี้ ถึงกลายเป็นบทเรียนชีวิตในยุคที่โลกหมุนเร็ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าหรือสับสนกับเส้นทางของตัวเอง คลิปนี้อาจช่วยให้คุณมองเห็นคำตอบผ่านการเคี่ยวกะทิ หั่นกล้วย และการใช้ใจมากกว่ามือ ลองฟังดูไหม ใจเย็นและค่อยเป็นค่อยไป ทักษะการจัดการอารมณ์ตอนที่เราค่อยๆ เคี่ยวกะทิกับไฟอ่อน สิ่งที่ต้องใช้ไม่ใช่แค่ความร้อนแต่คือความใจเย็น ถ้าใจร้อนเร่งไฟแรง กะทิจะเป็นมันแยกชั้นและเสียรสทันที การจัดการอารมณ์ก็เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้ทันความรู้สึกตัวเอง ปล่อยให้อารมณ์พุ่งพล่านโดยไม่ควบคุม ชีวิตก็เหมือนกะทิแตกมัน เสียสมดุล ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ การที่ใครสักคนยังรักษาความสงบในใจได้ คือข้อได้เปรียบที่ประเมินค่าไม่ได้ เพราะอารมณ์นิ่งคือจุดเริ่มต้นของการคิดอย่างมีสติ ทุกครั้งที่คุณต้มกล้วยบวชชี ลองหายใจลึกๆ แล้วฟังเสียงน้ำเดือดเบาๆ นั่นแหละ คือบทฝึกใจง่ายๆ ที่อยู่ในครัวของคุณเอง หวานแต่พอดี ทักษะความยืดหยุ่นทางความคิด การทำกล้วยบวชชีให้อร่อย ไม่ใช่แค่ใส่น้ำตาลมากๆ แล้วอาจจะดี บางครั้งกล้วยหวานอยู่แล้วก็ต้องลดปริมาณน้ำตาลลง ปรับให้พอดี นี่แหละคือศิลปะของความยืดหยุ่นในการคิด ในโลกยุคใหม่ สูตรสำเร็จเดิมๆ อาจใช้ไม่ได้เสมอ การกล้าที่จะปรับเปลี่ยนหรือแม้แต่ยอมรับว่าแนวทางเก่าอาจไม่เวิร์ก คือทักษะที่สำคัญมาก ความยืดหยุ่นทางความคิด ไม่ได้แปลว่าต้องเปลี่ยนใจตลอดเวลา แต่คือการรู้จักฟัง เรียนรู้ และเลือกสิ่งที่เหมาะกับสถานการณ์ในขณะนั้น เหมือนกับที่เราชิมแล้วจึงค่อยเติม ไม่ตัดสินตั้งแต่ยังไม่ลอง ความพอดีจึงไม่ได้มาจากสูตร แต่มาจากใจที่เปิดรับ และกล้าที่จะลองใหม่เสมอ กลมกล่อมด้วยความใส่ใจ ทักษะความใส่ใจในรายละเอียด กล้วยที่ใช้ทำบวชชี ถ้าเลือกไม่ดี สุกเกินไปหรือดิบเกินไป รสก็จะเสีย ความละมุนจะหายไปหมด นี่แหละคือตัวอย่างของพลังแห่งรายละเอียดเล็กๆ ที่ใครหลายคนมองข้าม ทักษะความใส่ใจในรายละเอียด ไม่ได้หมายถึงความจุกจิก แต่มันคือความตั้งใจที่จะทำสิ่งเล็กๆ ให้ดีที่สุด เพราะบางครั้งความสำเร็จไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่ แต่มาจากจุดเล็กที่เราเผลอมองข้าม ในยุคที่ทุกอย่างหมุนไว คนที่ยังรักษาความละเอียดในงาน ในคำพูด หรือแม้แต่ในการดูแลตัวเอง จะยิ่งโดดเด่นและน่าเชื่อถือ การต้มกะทิไม่ให้แตกมัน หั่นกล้วยให้ขนาดเท่าๆกัน หรือใส่เกลือเล็กน้อยให้หวานตัดเค็ม ล้วนเป็นการฝึกนิสัยละเมียดละไมที่ต่อยอดไปถึงการใช้ชีวิตได้อย่างนุ่มนวลและมีคุณภาพ กล้วยบวชชีอาจดูเป็นเมนูง่ายๆ แต่ซ่อนบทเรียนชีวิตลึกซึ้งไว้ในทุกขั้นตอน ความใจเย็นในการเคี่ยวกะทิ การปรับรสให้พอดี และความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนทักษะสำคัญที่เราทุกคนต้องมีในโลกยุคใหม่ เพราะบางครั้งการพัฒนาตัวเองก็เริ่มต้นได้จากของหวานถ้วยเล็กๆ ที่เราทำด้วยใจ หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามกับช่อง Bettarii Cooking for the Soul ปรุงรสชีวิตให้อร่อย เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆ จากเราค่ะ